Taobao Marketing คืออะไร Taobao Marketing คือกลยุทธ์และเทคนิคต่างๆที่ใช้ในการโปรโมตสินค้าและบริการบน Taobao ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการช้อปปิ้งออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน มีผู้ใช้งานมากกว่า 1,000 ล้านคนกลยุทธ์การตลาด Taobao ที่ประสบความสำเร็จนั้นต้องคำนึงถึงพฤติกรรมและความชอบของผู้บริโภคชาวจีน รวมถึงคุณสมบัติเฉพาะของแพลตฟอร์ม Taobao ต่อไปนี้เป็นเคล็ดลับบางประการสำหรับการทำการตลาด Taobao ที่ประสบความสำเร็จ 1. เข้าใจกลุ่มเป้าหมายของคุณ ผู้บริโภคชาวจีนมีพฤติกรรมการซื้อที่ไม่เหมือนใคร สิ่งสำคัญคือต้องทำความเข้าใจความต้องการและความชอบของกลุ่มเป้าหมายของคุณก่อนที่จะพัฒนากลยุทธ์การตลาด 2. สร้างรายชื่อสินค้าที่แข็งแกร่ง รายชื่อสินค้าของคุณคือสิ่งแรกที่ลูกค้าเห็นเมื่อพวกเขาค้นหาผลิตภัณฑ์ของคุณ ตรวจสอบให้แน่ใจว่ารายชื่อสินค้าของคุณมีข้อมูลครบถ้วน ถูกต้องและดึงดูดความสนใจ 3. ใช้รูปภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูง รูปภาพและวิดีโอเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการดึงดูดความสนใจของลูกค้าและแสดงผลิตภัณฑ์ของคุณในเชิงบวก แสงที่ดีและมุมมองที่หลากหลาย 4. เสนอโปรโมชั่นและส่วนลด ผู้บริโภคชาวจีนมองหาข้อเสนอที่ดีอยู่เสมอ เสนอโปรโมชั่นและส่วนลดเพื่อดึงดูดลูกค้าและเพิ่มยอดขาย 5. เข้าร่วม Taobao Marketing Program Taobao เสนอโปรแกรมการตลาดต่างๆที่สามารถช่วยให้คุณเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น โปรแกรมเหล่านี้รวมถึง Taobao Live Taobao Search Ads และ Taobao Display Ads 6. ให้บริการลูกค้าที่ยอดเยี่ยม บริการลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความสำเร็จใน Taobao ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณตอบคำถามของลูกค้าอย่างรวดเร็วและช่วยเหลือ โดยทำตามเคล็ดลับเหล่านี้คุณสามารถสร้างกลยุทธ์การตลาด Taobao ที่ประสบความสำเร็จซึ่งจะช่วยให้คุณเข้าถึงลูกค้าใหม่ๆเพิ่มยอดขายและสร้างธุรกิจของคุณ